ถ้าจะเลือกซื้อคอนโดในกรุงเทพเนี่ยคุณอ๋องจะซื้อแถวไหน พระรามเก้ากับอ่อนนุช
โหเลือกยากเลย เพราะว่าจบเตรียมพัฒน์ด้วยชอบแถวอ่อนนุชเอาพระรามเก้าครับ ไปไหนมาไหนง่ายไปสนามบินสุวรรณภูมิสะดวก
แล้วพระรามเก้ากับอุดมสุข
ก็เอาพระรามเก้าอยู่ดีครับผมยังรู้สึกว่าเข้าในเมืองง่ายกว่า
แล้วพระรามเก้ากับรัชดาครับ
พระรามเก้าแน่นอนครับรัชดากลับบ้านไม่ไหวรถติดมาก
พระรามเก้ากับห้วยขวางครับ
โอ้พระรามเก้าแน่นอนครับผมห้วยขวางห้วยขวางกันไปไม่ไหว
พระรามเก้ากับลาดพร้าวครับ
คิดหนักนะพระรามเก้าครับ
พระรามเก้ากับรามอินทรา
พระรามเก้าแน่นอนครับรู้สึกว่าพระรามเก้าเนี่ยสะดวกกว่าแล้วก็ไปไหนมาไหนออกนอกเมืองง่าย
พระรามเก้ากับทองหล่อครับ
โหอันนี้เลือกยากมาก แต่ว่าถ้าชอบจริงๆ เอาทองหล่อแล้วกัน แล้วทองหล่อคือใกล้สถานที่กินสถานที่เที่ยวมากกว่า
แล้วทองหล่อกับรามคำแหงครับ
ทองหล่อแน่นอนครับรามคำแหงชอบกกทนะ แต่ก็นานๆไปที ทองหล่อยังรู้สึกคุ้นชินกว่า
แล้วทองหล่อกับเตาปูนครับ
ทองหล่อครับผมเตาปูนไม่ใช่ทางนั้นเท่าไหร่
แล้วทองหล่อกับรัตนาธิเบศร์ครับ
ทองหล่อแน่นอนครับรัตนาธิเบศร์ไกลไป
สุดท้ายครับ แล้วทองหล่อกับสาทรครับ
สาทรก็เป็น prime area นะ ถ้าพูดในเรื่องของ investment น่ะจริง ๆ ก็สาทรก็ make sense นะ แต่ว่าถ้าส่วนตัวเลยให้ตอบส่วนตัวขอเลือกทองหล่อทองหล่อทองหล่อครับผม
โอเคครับผม สุดท้ายก็เลือกทองหล่อครับ
ทองหล่อครับผม
อ่า โอเคครับ